วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ยังคง มา ผลักดันน้องชายคนนี้ ขอบคุณที่มาผลักดัน วงเล็กๆ Wristband นะครับ ทุกคนครับ ทุกคน เคยได้ยินคำว่าโอกาสไหมครับ ทุกคนได้รับโอกาสไหมครับ เคยได้รับโอกาสไหมในชีวิตนี้ นุกก็เป็นอย่างนั้นครับ นุกก็เป็นเด็กหนุ่มที่เคยได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่าน จนได้มายืนอยู่ตรงนี้ ได้มาเป็นนุ๊กธนดลในวันนี้ วันนี้ครับทุกคน นุกได้นำพาเพื่อนคนหนึ่งได้มาเจอกับทุกๆคน เพื่อนคนที่ เขามีความฝันเดียวกันกับนุก แค่เขายังไม่มีโอกาสแค่นั้นเอง พวกเราเล่นมาด้วยกันเดินมาด้วยกัน นุกแค่อยากจะ เจอเพื่อนคนหนึ่ง ให้โอกาสเพื่อนคนหนึ่งที่เขามีความฝันเหมือนกันกับเรา อยากจะให้เขามายืนอยู่บนนี้สักครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ต่อไปจะเป็นยังไง อยากจะฝากทุกคนว่าตามเพื่อนนุกอีกสักหนึ่งคนหน่อยนะครับ เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆ เป็นคนที่กตัญญูมากๆ แต่เขายังไม่เคยได้โอกาส วันนี้นุกเลยให้โอกาสเขา ฟังเขาร้องสักสองสามผลงานเพลง และทุกคนจะหลงรักเขาคนนี้ ยินดีต้อนรับ คุณก๊อฟรัฐพลครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ได้รับโอกาสที่ดีมากๆ กับ วงลิทแบนด์และก็นุกธนดลนะครับ การจากลาที่ผมยากที่จะทำใจมากที่สุด เรื่องหนึ่งก็คือการเดินจากและจากลาความฝันตัวเอง ซึ่งวันนี้ได้รับโอกาสที่ดีมากๆครับ จากเพื่อนผมคนนี้ แล้วก็พี่ๆวงลิทแบนด์ทุกคน แต่ไม่รู้ว่าผลวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง แต่อย่างน้อยผมก็ได้ทำหน้าที่ยื้อมันแล้วครับผม
ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสองยังอยู่ แต่มือนี้บ่ฮู้เป็นมือสุดท้ายหรือบ่ เวลาล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิตห่วมหวังตั้งต่อ เมื่อยหรือว่าย่ำท้อยังมี เจ้า ยื้อเอาไว้สำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตา เจ้ากะฮู้ว่ากำลังสิลาไกล ใจสิขาด ความเยือกเย็นเกินใจคุณมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอีหยังย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้าย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อบ่ได้ ขอบคุณทะเลดาวด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ จะร้องไห้เลยครับ ครับผมก็ สิ่งแรกที่ผมอยากฝากครับ ก็อยากฝากให้พี่ๆ FC ทุกคนแล้วก็พี่ๆที่มางานในวันนี้ รักผู้ชายคนนี้ให้ให้มากๆนะครับ ใช่ครับ ใช่เพราะว่า กว่าที่เขาจะมายืนตรงนี้ได้เขาผ่าน ร้อนผ่านฝนผ่านหนาวมาเยอะมาก ใช่ครับ ก็ดีปะ
เอาโอเคจะบอกกูจะให้
เอา <laughs> ครับผม
กูจะให้
ขอบคุณมาก
อ้าวปรบมือให้กับก๊อฟหน่อยครับผมอีกรอบหนึ่งครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มาเปิดหัวมาเผาหัวพี่พี
ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ
FC ให้นะ เดี๋ยวจะสียาวต่อแล้ววะนี่สุดท้ายจังขืนมาใหม่ค่ะสิแจมเด้อ
ได้เลยครับ
ไปพักก่อนเดี๋ยวมึงจะหายใจบ่ออกมึงจะช็อก
เอา
อ่ะยาดมอยู่หลังรถเด้อน้อง